ตื่นเต้นจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนวิลมาแล้ว มาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาตอบ twenty facts about me แต่เรายังไม่รู้คำถามนะตอนนี้ เราจะมาตอบแบบ เรียว ตรงนี้เลย ไม่รู้คำถามจริงๆ <laughs> เริ่มเลยค่ะ โอเค โอเค พร้อม
แนะนำตัวเองเป็นภาษาบ้านเกิด
โอ้ยเอาพูดภาษาอีสานไม่คล่องอะค่ะ ชื่อจริงเหรอ <laughs> ขำรอ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัสราพรจริยวิทยานนท์เด้อค่ะ เอาแค่นี้ได้ไหม <laughs> ไปคำถามต่อไป
อายุเท่าไหร่
ขออีกที
ขออีกทีหนึ่ง
ขออีกทีคำถาม
แนะนำตัวเองเป็นภาษาบ้านเกิด
ข้อสองสิคะ
<laughs> อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่ค่ะ แล้วว่าเออ
มีพี่น้องกี่คน
อ่านับรวมแบบลูกพี่ลูกน้องไหมสอง
เอาไม่รวมก่อนก็ได้
เอาไม่รวมพี่แท้ๆมีมีพี่ชายคนหนึ่งนะคะชื่อน้องโช หนังโชถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> เลิกกันเป็น แต่ไม่รวมพี่ชายที่เป็นพี่แท้ๆนะอันนี้ลูกพี่ลูกน้องอย่างเดียว
เรียนจบคณะอะไรจากที่ไหน
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวภัสราพรศรียวิทยานนท์ค่ะเรียนจบจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ไล่กันให้ตาแหกเลย <laughs> เอาแบบที่จำได้แล้วกันเนาะก็ isanyoung Talent Cover Dance นะคะซีซั่นสองได้ที่ สาม
Abusada, abusada, mente.
แล้วก็มีงานที่เซ็นทรัลงานฟินคืออะไรนี่แหละเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันเนาะ <laughs> ได้ที่หนึ่งค่ะวู้ ตบมือดังๆ
You make me feel special.
งานที่ร้อยเอ็ดแต่นานมากแล้วได้ที่หนึ่งสองรอบนะมีรู้สึกจะมีที่โรบินสันรอบนึงแล้วก็
Walking Street
Walking Street เขาเรียก Walking Street ไม่ใช่ถนนคนเดินเออ
ถนนคนเดินใช่ Walking Street
ถนนคนเดิน <laughs> อันนี้ตอนนี้นึกได้แค่นี้แล้วก็จะมีพวกที่แบบว่าได้ร่วมแข่งขันโซสตรีทมินิไซส์แล้วก็งานอะไรนะที่ดังๆคูเรียเฟสไม่ไม่ไม่ที่อยู่ในฮอลล์อ่ะที่พี่ไปดูอ่ะที่หัวทองอ่ะ
วอเฟสป่ะ ไม่รู้ยังชื่อไม่ได้ที่พารากอน
จำไม่ได้จริงๆนะอะไร
แต่อี
festival นี่แหละ <laughs> โอเคค่ะคำถามต่อไป
แต่อี สีที่ชอบ
สีแดงค่ะกับสีดำ
ทำไมอ่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงเดินแก้มไม่แดงก็ไม่มีแรงเดินเหมือนกันสีดำก็เวลาแต่งตัวชอบใส่สีดำเพราะว่ามันใส่ง่ายไม่เลอะเทอะเพราะรู้ว่าเป็นคนกระปุกกระดุกกระเดก ใส่สีดำน่าจะ work ที่สุด
ชอบฟังเพลงแนวไหน
อืมชอบเคป๊อปกับสากลเพราะว่ามันไม่รู้ความหมายเพลงไทยมันอกหักเกินไปอ่ะ
เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในช่วงนี้เพลงอะไร
เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในช่วงนี้เพลงอะไรนะชื่อเพลง Forever อ่ะแต่ว่าจำชื่อคนร้องไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้อีก เพลงเก่ามากเลยนะประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้ว
การ์ตูนที่ชอบ
เพลงที่ชอบ ชอบหลายเรื่องอ่ะชอบดูการ์ตูนดาบพิฆาตอสูร อ่ะแต่พอมาถามอย่างเงี้ยแล้วก็คิดไม่ออกเลยแม่ <laughs> วิมี อะไรนะ Spirit Away แล้วก็พ่อมดฮาวพ่อมดฮาวนี้แบบที่หนึ่งเลย ไปจ้า
เกมที่เล่นช่วงนี้
เกมที่เล่นช่วงนี้ แอล โอ แอล ค่ะ แอล โอ แอล วาย เดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือไป ไอ ดี แล้วนะ <laughs>
เกมเมอร์ในดวงใจ
พี่เอกค่ะ
มองอะไร
ふわふわり
ทำไมต้องมองด้วย
ふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。
หนูเป็นร้านในนะคะ
วงเคป๊อปที่ชอบมีวงอะไรบ้าง
ชอบ อี จี เอเวอร์โก ทไว ไอคอน บิ๊กแบง คิดนานมากนะคะโอ
ไอดอลที่ชอบคือใคร
ไอดอลที่ชอบ ชอบบ๊อบบี้วงไอคอนค่ะ พี่มาเฟียนะ เขิน ว่าบอตอบเองก็เขิน
ถ้าเจอจริงนี่คือจะทำยังไงเนี่ย
สลบตรงนั้นแหละไม่ไม่ไม่สลบเราต้องห้ามสลบเพราะว่ามันจะเสียเวลาชีวิตถ้าเราได้เจอเขาแล้ว <laughs> ห้ามสลบเด็ด
ถ้าเจอจะทำยังไงอ่ะเคยคิดไหมถ้าเจอ
ไม่เคยอ่ะแต่ก็โอ้จะต้องวีดแบบวีดวาย
ยืนสตาร์ทไม่ไม่มีทางไม่ทันถ้าเจอ
ก็ไปคิดได้ที่หลังตอนที่เขาผ่านไปแล้ว
แล้วก็จะมานั่งร้องไห้ว่าทำไมนาทีนั้นฉันยืนสตาร์ทอยู่ตรงนั้น
เราต้อง ใช่ ทำไมฉันไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ต่อไปจะเป็นให้เลือกมีจอยให้เลือกสองอันแล้วก็ให้ตอบว่าเลือกอันไหน
โอเคอันนี้ข้อเท่าไหร่แล้วอะ
สิบสาม lucky number สายฝอหรือว่าสายเก๋า
สายเก้าค่ะเพราะว่ามันน่ารักมันดูแบบมีความ มีทั้งความเท่แล้วก็ความน่ารักรวมกันอยู่มันยังดูมีความเป็นแบบเบาๆเบาๆอะไรอย่าง
อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงผู้ชายใช่ไหม
ถ้าเป็น ด้วย <laughs> รวมรวมสายฝอแบบมันดู ดูหนักหน่วงอะความรู้สึกเอาเป็นคนเบาๆ
ตลาดนัดหรือว่าห้างสรรพสินค้า
ตลาดนัดค่ะเพราะว่าห้างสรรพสินค้าไม่มีตังค์ซื้อ อะไรที่ขึ้นห้างมักจะแพงเราก็เป็นสตรีซับจางเราก็จะไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
ภูเขาหรือว่าทะเล
ทะเลค่ะ ไม่ชอบภูเขาเพราะว่ามันชอบมีหอยทาก
กลัวเหรอ
<laughs> ไม่ชอบหอยทากทากกิ้งกือไส้เดือนอะไรที่มันดุกดุยดุกดุยอ่ะ
ทะเลก็มีคากนะ
แต่ว่าแบบถ้าเราไม่ลงไปมันก็ไม่เจอว่ะอยู่แค่ชายหาดก็พอถ่ายรูปสวยๆไม่ต้องลงไปลึกหรอก
เที่ยวไทยหรือว่าไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศค่ะเพราะว่ายังไม่เคยไปเลยก็เลยอยากไปอย่าว่าเหอะในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยได้ไปไหนเลย <laughs> แต่ก็อยากไปต่างประเทศนะ
คิดว่าหมดโควิดประเทศแรกที่จะไปคือประเทศอะไร
ไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่น
มีตังค์ หาสปอนเซอร์อยู่ ไปเที่ยวหรือว่าอยู่บ้าน
ไปเที่ยวแต่ที่ต้องอยู่บ้านเพราะว่าไม่มีตังค์ซับจางเศรษฐกิจไม่ หมดแล้วเหรอ
ให้คำจำกัดความตัวเองสามคำ
ให้คำเดียวยังง่ายกว่าอีก <laughs> เอาคำเดียวไม่ได้หรอ เด๋อ รู้ตัวว่าเป็นคนเด๋อค่ะแล้วทุกคนก็พูดตรงกัน เด๋อ
คิดว่าตัวเองในอีกห้าปีข้างหน้าจะเป็นยังไง
จะ
คำถามยากแบบว่า
ก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นเด๋อๆ <laughs> น่าจะน่าจะยังไม่มีผัว น่าจะมีการมีงานทำก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปมากอ่ะเออปกติก็เป็นคนเด๋อๆอยู่แล้ว <laughs> น่าจะเด๋อเสมอต้นเสมอปลาย
ข้อสุดท้ายแล้ว ให้ฝากผลงาน
โอ้โหว้าวชอบข้อนี้จังเลยอะค่ะ ฝากผลงานนะคะอย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่องแบบแบบแบบเอาไว้ อย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่อง Point เก็บแต้มตายนะคะทางช่อง ไลน์ ที วี เป็นซีรีส์เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะคะไม่ใช่ซีรีส์ผีนะคะอย่าลืมไปดูนะโหลด ไลน์ ที วี เดี๋ยวนี้โหลดเลย แล้วก็ฝาก ไอ จี Facebook แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะ <laughs> หมดละยังมีคำถามพิเศษอะไรปะ
แล้ว
ครบไหม
อยากบอกอะไรคนดูไหม
อยากบอกอะไรคนดูไหม แกล้งๆเข้ามาดูไหม อันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย